เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยูกิแบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิว skin ใหม่นะครับ ชื่อว่า Hummingbird Squad Magnetic DRC นะครับผมหรือว่าเป็น DRC ร่างท้องนั่นเองนะครับผมเอาจริงๆเนี่ยบางคนก็เรียกว่า Darcy นะหรือว่าชื่อของมันจริงๆอ่านว่า DRC นะครับผมก็คือแบบอ่านยากนิดนึงเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเซตกินเกลียนนะครับแบบว่าเซตแบบป่วนๆนะนั่นก็คือรองเท้าลด cooldown นะครับแล้วก็เป็นดาบ Apocalypse แล้วก็มีตัดเลือดเอามาลด cooldown นะครับแล้วก็เป็น Evil Secret ลด cooldown อีกนะครับผม
Nothing but
คือผมกล่าวว่าแบบเอา ulti รัวๆนั่นเองนะครับแล้วก็พลังแฝงเป็นลด cooldown ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็น Holy Thunder นะครับซึ่งเซตอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเซตเกี่ยวกับเน้น ulti บ่อยๆ ทีๆจับล็อกรัวๆอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผม combo เดียวอาจจะแบบไม่ได้แรงหวือหวามากแต่ late game ก็แรงอยู่ดี
The wall of magic is a miracle.
เนาะ ซึ่งก็ตอนนี้เนี่ยถือว่า DRC เนี่ยใน rank หรือว่าการเก็บดาวสูงๆเนี่ยเล่นยากมากๆนะครับเพราะว่าฮีโร่ meta มันแบบโหดกว่าเยอะนะครับผม นี่กดท่าหนึ่งล่างอย่างเท่ครับผม เรามาตีนกดีกว่าเพื่อน ก็พยายามเก็บ
The dimensions help me expand my magic.
passive บ่อยๆฉีดไปหนึ่งทีโอ้ยเจ็บอยู่ เฮ้ยมัน flick โยกว่ะโอ้โหเฮ้ยมัน flick โยกใส่ผมว่ะท่าหนึ่งมาพอดี ฉีดไปหนึ่งที first blood จากกิตแบดบัดครับผมเอาดิ
Guest for the dimensional prison.
เอาดิ <laughs> พยายามเก็บ passive นะครับไอ้ตรงหลอดแดงๆเนาะเพราะว่าเราสามารถใช้ skill ซ้ำได้นะครับ พิกซี่มาว่ะ ผม diff โยกครับผมเอา เรา diff ผิดทางนะครับ ตอนนี้เราเลเวล4แล้วมา คือถามว่า DRC นี่ถ้าคนเล่นช่ำๆเก่งไหมก็คือเก่งนะครับเพราะว่า skill ท่า1ท่า2เนี่ย late game โคตรแห่งความแรงเลยนะครับผม
Keeps you warm.
แล้วก็ ulti ก็เหมือนกับซื้อล้างได้ดีนะ โอ้ยผม ulti ไม่โดน แต่เราก็ฉีดหัวแตกครับผมเอาดิเรากดท่าหนึ่งฉีดเราก็ได้ kill มาแบบชิวๆแหวน regen mana มาแล้วนะครับต่อไปขึ้นเป็น Magic Ring นะครับผมเพื่อจะเอา cooldown 40% ให้เร็วที่สุดสำหรับ ulti นะครับ ระเบิดไปหนึ่งทีผมได้ว่ะผมได้ Dark Slayer นี่ไง stack passive มา เอาดิ เราตีโอ้ skill หมดว่ะเพื่อน โซโล่แตก ผมว่าผมต้องเพ่นนะครับ <laughs> ทีมงานเราเพ่นหมดเลยว่ะเฮ้ย โอเคได้ Magic Ring มาแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย ลด cooldown ผมเป็น 30% นะครับพลังแฝง
Me.
มีลด ulti อีก 10% ulti ก็จะเป็นลด cooldown 40% นะครับผมก็จะล็อกรัวๆนะวันนี้นะครับผมมาดิ มีไหม combo มันนี้ก็คือ ulti ท่า2แล้วก็ ulti รอบนึงก็ได้นะครับโอ้โหมันล้างว่ะ หรือว่าเราสามารถวางท่า2ก่อนแล้วค่อย ulti แล้วมันจะลด cooldown ท่า2อีกทีนึงทันทีนะครับอันนี้ก็ทำได้นะครับผม
Black magic holds nothing but
ซึ่ง DRC เนี่ย combo มันก็เยอะนะครับใครเล่นไม่ช่ำเนี่ยก็ต้องหัดเยอะๆนะครับเพราะว่าลูกเล่นมันเยอะนะฮีโร่ตัวนี้นะครับ แต่ถามว่าผมเล่นบ่อยไหมก็น้อยมากๆนะครับผม ฉีดไปหนึ่งที โอ้คิกซี่แรงอยู่นะ เรามี ulti แล้วฮะ นาคอส
Fire keeps you warm, but also burns you.
เฮ้ยเทลล้ำอยู่เทลล้ำอยู่ เราล็อกหัวเทลก็แต่นาคอสมาครับ ผมบิงเข้าไม่ได้นะมันอยู่ในป้อมนะ ulti เราอะ เราเบิดไปหนึ่งทีดูเหมือนว่าทีมงานเราจะแห้งหน่อยๆเอาผมวางท่าสอง ท่า2,000มันจะตายว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราช่วยได้ passive มาพอดีเราเบิดโอ้โหเกือบ 2,000 เอาแตกฉีด ท่าสองมาพอดี เราเบิดครับผม 1,400 คือสายนี้เนี่ยท่าสองก็ถี่นะครับเพราะว่าลด cooldown มันเยอะมากนะครับผม มาเราได้มา4 kill ฟอเรนติตูมันล้ำมูลาดไหวมูลาดไม่น่าไหวว่ะ ฟิกโยกฉีดครับผมเอาเรียบร้อยแตก <laughs> มูลาดเมื่อกี้นี่เหมือนจะสู้ไม่ได้เลย โอเคกลับบ้านก่อนนะครับผม มา โคตรแรง มันล้างนะ คือสายลด cooldown เนี่ยข้อดีของมันก็คือ ulti บ่อยนะครับแล้วก็ท่า2ค่อนข้างแบบเร็วมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ความถนัดอ้าวนี่เดินล้ำมาอย่างนี้ท่า 2,700ครับผมใส่เทล เรียบร้อยครับ แตกหมดโซโล่อยู่ข้างในอีก ลิงบอกว่าผม bug อะไรวะลิงไม่เกิด เออว่ะลิงไม่เกิดป่ะเพื่อนๆ
There are so many wonderful worlds out there.
ใช่ป่ะ อ๋อลิงเกิดแล้ว ลิง bug อะไรวะเนี่ยลิง มาเดี๋ยวต่อไปผมจะเป็น Evil Secret นะครับผมก็มีเจาะเวทนะครับจะได้แรงขึ้นนะ ถ้า2แรงมากเลยนะครับ 2,000 กว่าเลยนะ ulti มาแล้ว คลิกซี่ ระวังท่า2 ulti แล้วก็ท่า2อีกรอบนึงแล้วก็บิงกลับไป ต้องตีหนึ่งทีครับผมแตกครับผมไปแล้ว 6 คิวนะครับตอนนี้ ท่า2โคตรแรง แต่ถามว่าดาซี่นี่มันแก้ทางง่ายไหมก็ง่ายนะครับแบบสมมุติว่า mage ฝั่งตรงข้ามออกอาร์ติกออกมาก็แก้เราได้แล้วนะสำหรับ ulti นะครับ หรือไม่ก็แบบ เอาชักหน้ามาเอาล้างมาก็ แก้ดาซี่ได้นะครับนาคอสนี่ยิ่งแก้ได้ใหญ่เลยนะครับผมช่วงนี้มันเก่งเกินนาคอส โอเคต้องไปช่วยตรงกลางต้องกันก่อนครับ ล็อกหัวเทลเรียบร้อยครับผมล็อกบิงกลับไปโอเค ลิงได้คิวก็ดีครับลิงจะได้เกิด
Your tower has been destroyed.
ฟลอเรนติโนตาย แต่ผมรู้สึกว่าแวนกับมุหลาดเรามันทำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว
Nothing but evil.
มุหลาดนี่แบบ มุหลาดนี่ 1-5 นะครับแล้วก็ออกของฟาร์มมาด้วยนะอยู่ offlane ออกของฟาร์มเอาดิเอา punish มา โคตรกาวครับผม เดี๋ยวล็อกหัวได้ไหม
Keeps you warm.
โอ้โหล็อกไม่ได้ครับผมล็อกไม่โดนไม่ใช่ไม่ได้ ล็อกลมไปหนึ่งทีครับเมื่อกี้แต่ไม่เป็นไรครับ cooldown ulti มันเร็วโคตรๆนะครับ ด้านบน ผมต้องไปช่วยนะอย่างนี้นะครับ สวยครับผมลิงทุบนาคอสแตก
Fire keeps you warm.
สวยทุบคิกซี่ตายด้วย ล็อกหัวโอ้โหมัน flick โยกไปว่ะ มัน flick ไปแล้วเพื่อนแวนเข้าไปเลย ท่า2ใส่เทล 2,600 ทีเดียว อีกทีหนึ่ง 2,600 อีกทีหนึ่งเอ้า ยังไงเอ้าฟอเรนติโน่มาจากไหนวะเนี่ยเพื่อนโอ้โห แล้วมูหลาเราอยู่ไหนนี่มูหลาเราอยู่บน
Team has destroyed a tower.
โอเคมูหลาเก็บของฟรีได้นะครับ
An enemy has been defeated.
น่าจะตายหมดตี้นะฝั่งตรงข้ามนะครับผม สวยอยู่เพื่อนสวยอยู่
Legendary.
มาของใกล้ตันแล้วนะครับผม รออีกนิดนึงนะครับ เฮ้ยนาคอสเนียนล่างโอ้โหโดนท่าสองผมฉีดไปทีเดียวจะตายว่ะ ฉีดไปหนึ่งทีแตกครับผม <laughs> แค่เราฉีดก็ 2,000 damage เพื่อนๆ โคตรแรง ตอนนี้ท่าสองใส่คีฟ 4,000 นะครับ ฟลอเรนติโน โอ้โหโดนเราฉีดทีเดียวครึ่งหลอด ยังไง ฉีดไปอุ้ย นี่ซีเนียลโดนเราล็อกเรียบร้อยไม่ต้องหนีไปไหนครับผม คือ ulti เนี่ยเวลาเราจะกดอีกซ้ำอีกรอบให้แบบว่า blink ไปตรงที่เรา ulti เนี่ยก็ต้องดูดีๆนะครับว่าอยู่ในป้อมไหมอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ blink ไปพลาดได้นะครับผม
Team has destroyed a tower.
ถ้า2 4,200เพื่อนๆ ฉีดป้อมนี่โคตรแรงเฮ้ยฟลอเรนติโนมาว่ะ ไม่ไหวว่ะเพื่อน เอ้าเฮ้ย เอ้า ตายหมดเลย
Double kill.
เอ้า มูลาดเอามาหน่อยเพื่อน มูลาดเอามาหน่อยติได้ไหมเนี่ยเอ้ามูลาดบิงกลับเฉย เอายังไง อ่ะได้อยู่ครับ
Ultimate.
ได้อยู่ครับได้อยู่ ผมฆ่าไป8 assist ไป 6นะครับ
Your team has destroyed a tower.
มาเล่นด้านบนมาเพื่อนมาเปลี่ยนเป็นรองเท้าเจาะกระเวทดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย cooldown ยังไงก็ 40% นะครับผมเพราะว่าของต่างๆมันก็มีหมดแล้วเนาะ
The dimensions
ฟอเรนติโนล็อกหัวเรียบร้อย กลับมาด้วยใช่ไหมฉีดไปหนึ่งทีครับผม แตก นาคอสเนียนล่างเนาะมุหลาต้อง ไปกันบ้านให้นะครับไม่อย่างนั้นเราก็ต้องมานั่งแบบ จะขึ้นบ้านก็ขึ้นไม่ได้เพราะว่านาคอสมันโยกเลนนะครับผม มุหลาดเราก็ไม่ลงไปกันให้นะ
Fire keeps you warm, but also burns.
ผมว่านาคอสน่าจะกลับบ้านไปกันบนนะ เชื่อผมไหมนั่นไง แล้วก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวนาคอสจะดันบนแล้วก็ไม่มีใครไปกันบนผมว่าต้องไปแบบนี้เว้ย เชื่อผมเถอะ เดี๋ยวพอเราจะตี Dark
There are so many wonderful worlds out there.
นาคอสต้องดันบน นั่นไงเห็นไหมมันผมแบบหมดนะครับ คือผมอะไปสู้นาคอสมันก็แบบไล่ไม่ทันน่ะเพื่อนๆเอาเฮ้ยตรงนี้บวกกันว่ะ เฮ้ย ulti ล้มโอ้โหโคตร fail แต่ไม่เป็นไร ท่าสองเราโคตรแรงครับผม ระเบิดไปอีกทีหนึ่งหนึ่งศพ
Been defeated.
ฟอเรนติโนมาดิ เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องวางท่าสองตรงนี้
Defeated an enemy.
กดท่าหนึ่งด่วนๆฉีดไปหนึ่งทีเอาว่ะ
You have been defeated.
นาคอสมาซ้อนว่ะ แล้วลิงไม่มา
Inaho Napaparan Ivabanan.
มันปล่อยนี่มาแล้วนะครับ Dark มาเลนกลางแล้ว ผมว่าทีมเรามันมึนๆว่ะ โดยเฉพาะแวน โอ้ยนาคอสล่อผมโคตรแรงเลยว่ะ ไม่ไหวนาคอสแรงจัด
Shut down.
เฮ้ย เฮ้ย ตายหมด เอ้า GG ว่ะผมดูทรงแล้วอย่างนี้ 5-2 ใส่ไป
Enemy ultimate.
เดี๋ยวนะแวนเรา
Your tower has been destroyed.
อาการหนักอยู่นะครับ
An enemy has been defeated.
มาได้นาคอสมา
Nothing. My control over the dimensions.
เฮ้ยมันกลับมาพอดี
Destroyed.
เรียบร้อยครับผม 2,800 แตก เทลต้องเอาเทลก่อน ฉีดโอ้โหเอา Dark Slayer ตีบ้านแตกโอ้โห
Double kill.
คือเมื่อกี้นี้ผมท่าสองกับฉีดใส่เทลคือตายเลยนี่ครับผมแต่แบบไม่ทันแล้วว่ะเกมนี้มันได้เท่านี้สำหรับดาซี่เนี่ยครับคือทีมงาน มันมึนๆยังไง
The door to another dimension opens now!
ไม่รู้ผมดูทรงแล้ว ทำ damage ไป 29.8 นะครับตีกลมๆก็ 30% เนาะ ถือว่าท่า2แรงมากนะครับสำหรับ DRC นี่ครับ แวน 4.7 อาการหนักอยู่นะครับแวนเนี่ย แวนทำ damage น้อยกว่าโตโร่ เหลือจะเชื่อครับผม <laughs> โตโร่ยังทำ damage มากกว่าแวนอีก อ่ะยังไงก็ถือว่ามารีวิว skin ใหม่แล้วกันนะครับสำหรับ DRC ร่างทองนะครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ